สวัสดีครับ เป็น คลิปนี้นะครับเราจะมาซ่อมอินเวอร์เตอร์ตัว SUN 2000 นะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ พอดีไม่ค่อยได้ลงคลิป ไม่ค่อยมีอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ๆมานะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรา วิจัยงานซ่อมแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ผ่านแล้วนะครับ เมื่อก่อนยังซ่อมไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ซ่อมผ่านแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เปิดออกมานะครับ ก็โครงสร้างข้างในนะครับ ก็จะมี จุดหลักๆที่เสียเลยนะครับ ก็จะเป็นพวก C นะครับ ตัวนี้เป็น C filter นะครับ มันก็จะชอบเสียนะครับผมซูมให้ดู นี่นะครับ มันชอบเสียนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ค่าก็อยู่ที่4ไมโครถึง10ไมโคร นะครับ แบบไม่มีขั้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น low pass นะครับ low pass ตัวนี้ไม่ค่อยเสียนะครับ ตัวนี้เป็น low pass filter นะครับกรองความถี่นะครับ แล้วก็ พวก MOSFET นะครับ ตัว MOSFET พวกนี้ก็จะเสียง่ายนะครับ สังเกตว่า ตัวนี้มา ก็จะมี MOSFET เสียมาด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับเสียนะครับ ก็จะเป็นรอยแตกๆหน่อยครับ ถ้าเกิด ของท่านใดเสียนะครับ มันก็จะเป็นรอยแตกๆเดี๋ยวเรามารื้อแล้วก็มาดูวิธีการเช็ค ครับผม โอเคครับ ก็ ผมทำการรื้อออกมาแล้วนะครับ ก็จะรื้อออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาเช็คกัน ตัวนี้เป็นไดโอดนะครับ เป็นไดโอด นะครับ ก็ใช้เบอร์ไหนแทนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันช็อตนะครับ พวก MUR ที่เป็นความถี่สูงนะครับ ตัวนี้ character ของไดโอดต้องเป็น ตัว L นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไดโอดด้วย Component Tester กันครับ ที่หน้าจอ scope นะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นขีดตรงนะครับ ก็เหมือนกับมันช็อตอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปผมจะวัดที่ไดโอดตัวที่1นะครับ ไดโอดตัวที่1นะครับ ก็เป็นตัว L แต่ก็มี C คร่อมอยู่นะครับ เป็นวงกลม ตัวที่2ครับ ตัวที่2ช็อตครับ ตัวที่3เป็น C คร่อมเหมือนกันนะครับ ตัวที่4 ตัวที่4นี้ก็ช็อตนะครับ character แบบนี้รั่วนะครับ ต่อไปครับตัวที่5นะครับ ทั้งหมดมี8ตัว5เนี่ยนะครับ เป็นตัว L นะครับ6ครับ6ก็ L ครับ7ก็ L ครับ8ก็ L ก็4ตัวฝั่งนี้ใช้ได้นะครับ ก็จะเสียอยู่3ตัวอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้ผมเช็ค ไดโอดไปแล้วนะครับไดโอดจะมี2ขานะครับก็จะมีดีอยู่แล้วก็มีเสียอยู่นะครับต่อไปนะครับจะเป็นเช็ค MOSFET นะครับ MOSFET ก็จะเป็นตัวที่เป็น3ขา นะครับ3ขานะครับที่ติดกับ heatsink นะครับจะมี3ขานะครับ gate source drain นะครับ gate drain source นะครับ ทีนี้เรามาดู character กันว่าตัวดีเป็นยังไงตัวเสียเป็นยังไง วิธีการวัดนะครับใช้ component วัดเราจะวัดที่ขา1กับขา3นะครับ ของ MOSFET นะครับเราจะวัดขา1กับขา3นะครับ นี่นะครับก็คือขา1ขา1ขา2ขา3นะครับเราก็จะวัดขา1กับขา3นะครับ เราก็มาดู character ว่าตัวไหนเสียนะครับ โอเค ก็จะลำบากนิดนึงนะครับมีกล้องตัวเดียวนะครับเป็นใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายธรรมดานะครับ ผมวัดตัวที่1นะครับตัวที่1ช็อตนะครับ1กับ3ตัวที่2ครับตัวที่2นี่เป็น character ที่ใช้ได้นะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ character ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับถ้าผิดไปจากนี้แสดงว่า gate drive มีปัญหานะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ช็อตครับ อันนี้ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ครับ ตัวนี้ใช้ได้ โอ้ ตัวนี้ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ใช้ได้ ตัวนี้ช็อตครับ ใช้ได้ ก็จะช็อตอยู่4ตัวนะครับทีนี้เรามาดู SCR ใช้ได้ จำกัดกระแสใช้ได้ โอเคที่เหลือใช้ได้ character แบบนี้ใช้ได้นะครับโอเคก็จะเป็น MOSFET นะครับกับไดโอดนะครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นไดโอดนะครับชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับ จะเสีย เป็นคู่นะครับแล้วก็ MOSFET ฝั่งนี่นะครับ MOSFET ตัวนี้จะขับหม้อแปลงนะครับสังเกตว่า จะมี สองตัวนะครับที่ขับหม้อแปลงลูกนี้นะครับสองตัวนี้ขับหม้อแปลง จะขับเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการถอดนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะถอดยากนะครับ เทคนิคง่ายๆถ้าไม่อยากเสียหายนะครับถอดหม้อแปลงนะครับนี่คือความยากของอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับเพราะต้องถอดหม้อแปลงเพื่อจะถอด MOSFET ออกเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นี่นะครับผมก็ทำการถอดหม้อแปลงออก2ลูกนะครับเพื่อที่จะ ไขน็อตนี้ได้นะครับ2ตัวนี้นะครับที่จริงเขาออกแบบให้รูน็อตตรงกับ ออกแบบ PCB ให้หม้อแปลงนะครับ ให้รูน็อตอยู่ระหว่างนี้นะครับแต่ว่า ไขควง เล็กนะครับแต่มันไม่มีกำลังนะครับมันเข้าไปได้แต่มันไม่มีกำลังนะครับก็แนะนำถอดแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยน MOSFET ออกมานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการซ่อมก่อนนะครับเช็คดูว่า เวลาเสียเนี่ยมันจะเสียแค่ อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องถอดหม้อแปลงออก ทั้งหมดนะครับเพื่อจะเปลี่ยนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการซ่อมแล้วก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปเดี๋ยวเรามาเทส ดูอีกทีหนึ่ง ครับผม